เอาจริงๆป่ะไม่ค่อยต่างเนาะ
จริงเหรอ แบต เจ็ดพัน พี่เล่นเกมอย่างน้อยได้นานกว่าเครื่องนั้นยังขั้นต่ำต้องมีครึ่งชั่วโมง
แต่ถ้าแบตหมดแล้วก็ช็อตไว้นะ
อ้าวแต่ถ้าไม่มีที่ชาร์จพี่ก็เล่นต่อได้นะ
โอเค
มาวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้สั่งมาลองลูกค้าส่งมาให้ลอง
yeah เออ
เออซึ่งต้องบอกว่าอันนี้คือเป็น Pova หก Series
ใช่ของ
แต่สิ่งหนึ่งที่พี่งงคืออะไรรู้ป่ะ
อ่ะ
นันนิกเขาเป็นพรีเซนเตอร์เหรอ
แบบแรกก็อ้าวนั่นเน็กเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้แต่มันคล้ายจริงนะลองลองขึ้นภาพนันนิกแล้วให้ลองดูอันนี้เนี่ยแบบเหมือนอะ
นั่นเน็กต้องไปในไอหล่อขนาดนี้เลยนะ
นั่นน่ะสิเออหรือเขาเอาหน้าเอาหน้านันนิกไปเป็น Gen เอ
เฮ้ยเออ
ไอ อ่ะโอเควันนี้พี่รู้สึกว่าเราได้โทรศัพท์มาสองเครื่อง
ใช่
พี่เลยกำลังลองลังเลอยู่คือพี่ลอง test ลองเล่นเกมลองอะไรต่างๆเชื่อไหมว่าแทบจะเท่ากันหมดเลย
หรอไม่หรอกดิมว่าไม่หรอก
จริงเหรอ
เพราะว่าช่วงที่พี่นพไปจีนอะไรเงี้ยดิมแอบลองเล่นมาแล้วสองเครื่อง
อ่าแต่
บอกเลยดิมแบบเลิกพิมพ์ได้เลย
จริงเหรออ่ะถ้าสมมติสองเครื่องนี้เราเลือกตัวไหน
เออ เออมันก็แน่นอนอยู่แล้วเนี่ยวางอยู่ข้างหน้าขนาดนี้ชัดมาก
<laughs> แน่นอนตัวแพงย่อมดีกว่าว่ากันเถอะ
อ่ะก็ก็แน่นอน
อ่ะโอเคโอเคตัวนั้นคือรุ่น
เพราะว่า หก Pro ห้าจี
อ่าเป็นตัว Pro ห้า จี อันนี้ราคาอยู่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เออแต่ตัวเนี้ยที่อยู่ในมือพี่เป็นตัว
ใช่
Pova หก Neo ราคาถูกมาก
เท่าไหร่
ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้ย
ราคาถือว่าดีอ๋อแต่บอกก่อนนะคืออันเนี้ยถ้าซื้อรุ่นไหนก็แล้วแต่เขาแถมลำโพง speaker wireless เลย
หรอรุ่นไหนก็ได้เหรอ
รุ่นไหนได้หมดเลยลำโพงมูลค่า หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทแถมถึงสิ้นปีนี้บอกเลยว่าคุ้มถ้าใครจะซื้อแต่สิ่งที่พี่ไปลองเล่นมาเครื่องนี้แล้วเราไปลองเล่นมาเครื่องนี้ต้องบอกตรงๆว่า
โอ้ อ่ะ
แบตพี่โคตรอึด
แบตอืด
แบตเครื่องนี้อึดมากคือถ้าสมมติลองดูที่หน้ากล่องนะแบต เจ็ดพัน มิลลิแอม
อันนี้แบตอืดใช่ปะอ๋อนิมชาร์จไวอะ
อ่า
โทษทีพอดีแบบว่าชาร์จไวแบบ
อาชาร์จชาร์จชาร์จกี่วัตต์
เจ็ดสิบวัตต์
เจ็ดสิบวัตต์กี่มิลลิแอมนะมือถือ
ใช่ หกพันมิลลิแอม
หกพัน มิลลิแอมของพี่ได้
ใช่
เจ็ดพัน มิลลิแอมต้องบอกว่าพี่ไม่ค่อยเห็นมือถือแบต เจ็ดพัน เหมือนกันนะ
ใช่ดิมก็เหมือนกัน
ส่วนส่วนมากมือถือที่เราเฉลี่ยเคยเราจับเคยรีวิวจะอยู่ที่เท่าไหร่
ห้าพัน
แบต ห้าพัน สี่พันห้าร้อยถ้าเป็นแบบมือถือพวกพับก็อาจจะอยู่
ใช่
สามพัน สี่พันอะไรประมาณนี้
ใช่หรือแบบสูงสุดเลยนะคือห้าพันห้าเต็มที่แล้วใช่
ห้าพันห้าร้อย ประมาณนี้แต่ต้องยอมรับว่ารอบนี้สองเครื่องมาอันนี้ก็ไม่น้อย หกพันแต่อันนี้
อ่า
เจ็ดพัน
เออ
ซึ่งพี่ลองแอบไปตั้ง test มา
ยังไง
อันนี้เหมาะสำหรับคนแบบสายอยากได้แบตอึดเลยนะเครื่องนี้เอาไปเปิด
อ่ะฮะ
YouTube เปิด YouTube ทิ้งไว้ตั้งค่าเสียงแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้กี่ชั่วโมง
อ่ะฮะ ไหนดูซิสิบสามชั่วโมงเลยเหรอ
สิบสาม ชั่วโมง
โหของดีเหมือนนะสิบสามชั่วโมงขนาดหกพันนะแล้วอันนั้นอ่ะ
ใช่ เครื่องนี้บอกเลย สิบเจ็ด ชั่วโมง สี่สิบ นาที เกือบ สิบแปด ชั่วโมง แต่ถ้าสมมติเล่นเกมก็จะลดลดลดเร็วกว่านั้นละแต่เล่นเกมเครื่องนี้ได้แบบ สอง ชั่วโมงมีเกินเอาง่ายๆเกินแบบ
นี่แบบเปิดต่อเนื่องเลยเหรอ
เปิดต่อเนื่องยาวๆได้สบายๆคือแบบไม่มีปัญหาเลยดังนั้นต้องบอกเลยว่าแบตอึดจริง
โอ้ สุดยอดเออ
เออแบตแบตแบบอึดมากแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งคือเครื่องเครื่องเมื่อกี้ชาร์จไวเจ็ดสิบวัตต์
ใช่
เครื่องพี่จะอยู่ที่สามสิบสามวัตต์อาจจะไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะแต่จอ
อ่ะฮะอืม
บอกเลยใครจะซื้อไปเล่นเกม อันนี้ต้องพูดตรงๆว่าทั้งคู่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
ใช่
อืมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แต่ของเราเป็น
จอ AMOLED ค่ะ
อ่าได้จอ AMOLED ส่วนเครื่องนี้เป็นตัวจอ
ใช่
ไอ พี เอส ซึ่งพี่ลองเอามาเทียบนะ ลองลองดูแบบข้างๆกันเนี่ยแบบบอกตรงว่าถ้ามองผ่านๆเนี่ย ความสวยอาจจะไม่ได้แบบต่างกันเยอะมาก
แน่นอน
อ่าแต่ถ้าลองมองดีๆเนี่ยมันก็ต่าง <laughs> คือถ้าสมมติลองดูที่ไอคอน
อ่ะ
Google เนี่ย Google Chrome เราจะเห็นว่าไอตัว AMOLED สีมันจะสดๆกว่า
ใช่
อ่าแต่ของพี่มันจะดูแบบหม่นๆเทาๆนิดความสดอาจจะสู้ไม่ได้นะแต่ก็อันนี้เป็นเรื่องปกติของหน้าจอที่มันเป็นตัว
นิดนึง อ่าฮะ
ไอ พี เอส เพื่อไปเทียบกับ AMOLED
ใช่แต่ว่าความใหญ่เขาเท่ากันนะ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว
ใช่ทั้งคู่ได้ความใหญ่เหมือนกัน กล้องด้านหน้ามีนี่ตรงนี้ก็จะมีกล้องกล้องหน้าของพี่แปดล้านพิกเซล
หรอห้องน้ำแบบล้านพิกเซลหรอ
อ่า อ่า
ของดิมสามสิบสองล้านพิกเซลอ่า
โอ้โห เอางี้ถามคนที่ไปลองถ่ายมาดีกว่าถ้าเซลฟี่ทั้งคู่
เซลฟี่ทั้งคู่เลยเหรอเอาจริงๆป่ะไม่ค่อยต่างนะ
อ่ะ จริงเหรอ อ้าวตายแล้ว
<laughs> คือความเป็นกล้องหน้า
ตอนแรกขิงมาอย่างดีเอ้ยทำไมอ่ะเอาทำถ้าสมมติเป็นคนคนเป็นคนดูอ่ะพอบอกสามสิบสองล้านตัวนี้แปดล้านก็ต้องคิดว่าตัวนี้ยังไงต้องดีกว่าแต่พอถามผลลัพธ์แล้วทำไมรู้สึกว่าตอบว่ามันไม่ค่อยต่าง
เออ อ่า เราพูดตามการใช้งานจริงเลยนะ
อ่ะเอาตามใช้จริง
ผู้หญิงเวลาถ่ายเซลฟี่เราไม่ต้องการความชัด <laughs> เราต้องการความสวยเข้าใจปะเพราะงั้นอ่ะมันก็คือเรื่องของว่าถ่ายเราแล้วแบบผิวเราดีแค่ไหนหน้าเราดูแบบเป๊ะแค่ไหนนี่คือสิ่งนี้อันนี้คือความจริงของผู้หญิงเป็นแบบความลับนางฟ้าเลยฝากถึงแบรนด์นะคะกล้องไม่ต้องแบบชัดมากเอาให้ถ่ายแล้วสวย
อ่า อ่า อันนี้คือสำหรับกล้องหน้า
ใช่
ก็ก็เข้าใจแหละส่วนมากกล้องหน้าผู้ชายน่าจะไม่ค่อยได้ใช้เลยเซลฟี่ผู้ชายไม่ค่อยน่าจะไม่ค่อยชอบเซลฟี่
ก็น้อยอ่ะฮะ
อ่าอาจจะค่อนข้างน้อยแล้วก็เรื่องของจอกลับมาจอนิดนึงดีกว่าเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ใช่ไหม
ใช่
ความสว่างอันนี้พี่พูดตรงๆว่าเครื่องของพี่ความสว่างอยู่ห้าร้อยแปดสิบนิตเออมันมันจะสว่างค่อนข้างน้อย
อือฮึ อ่าของดีมพัน
ของเราไปแบบแบบ
พันสามร้อยนิต
พันสามร้อยนิต
ใช่คือถ้าอยู่ในที่ร่มอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกไม่ต่างใช่ป่ะ
เออ ใช้งานได้ ใช่ไม่ต่าง
แต่ดีมาหยิบทั้งสองเครื่องไปถ่ายแบบไปถ่ายวิวถ่ายอะไรตอนแบบแสงเยอะๆอะ
อ่า
ชัดมาก
ชัดมากว่ามองไม่เห็นทั้งคู่
อันนี้คือแบบเหมือน
<laughs> ยังไง
<laughs> เอ้ยเราก็รีบด้วยไงอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าอันเนี้ยคือเราก็ยังพอเห็นหน้าจอแบบโอเคอยู่อ่ะอันเนี้ยคือแบบเหมือนถ่ายแบบตาบอดเลยอ่ะมองไม่เห็นอะไรบนหน้าจอเลยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า คือพูดง่ายๆว่าพันนิตกับการสู้แสงแดดพันสามร้อยนิตสู้แสงแดดมันก็ยังพอสู้ไม่ไหวแต่มันยังพอมองเห็นแต่พอเป็นตัวห้าร้อยแปดสิบนิตต้องพูดเลยว่ามันมันมองไม่เห็นนะจริงๆอ่ะ
อ่ะ ใช่ ใช่ แต่ว่าต้องบอกว่าสถานที่แบบว่าบางของดีมตอนไม่ถ่ายอ่ะคือช่วงแบบแดดจัดเลยนะ
อืมอืม เที่ยงเที่ยง
เที่ยงเลยอ่าซึ่งมันก็ปกติแหละห้าร้อยที่แบบมันจะสู้ไม่ได้เออ
อ่า เป็นเรื่องปกติ ใช่คือถ้าสมมติคุณซื้อเครื่องนี้มาแบบใช้งานในแบบในร่มอะไรเงี้ยพี่ว่ามันก็โอเคตัว Neo
ใช่
เออแต่ถ้าสมมติต้องการใช้ออกนอกสถานที่บ่อยอะไรเงี้ยตัว Pro ไงก็เจ๋งกว่า Pro ห้าจี
ใช่
อ่าโอเคยอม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 ตัวนี้แล้วก็
ถูกต้อง
ซี พี ยู ดีกว่า
อ่า ซีพียู
เออเรามาพูด ซี พี ยู กับการเล่นเกมเพราะพี่บอกเลยว่าตรงนี้มันจะมีข้อแตกต่างกันแบบชัดๆมาก
อ่ะฮะ
ซี พี ยูตัวเครื่อง
อ่า
Neo เนี่ยมันจะเป็นตัว จี เก้าสิบเก้า Ultimate
น่า
น่าจะพบเจอได้ทั่วๆไปกับโทรศัพท์ราคาเลนส์ประมาณ
ใช่ กลางๆ
กลางๆ หกพันเจ็ดพัน
อ่ะฮะ
ห้าพัน อะไรประมาณนี้
ส่วนของดีมใช่ไหมของดีมก็คือเป็น Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์แปดศูนย์
ใช่ก็เลนส์กลางๆเหมือนกันทางไปค่อนข้างดี
เรามาเปิดคะแนนกี่เบนซิกดูกันดีกว่า
ได้ อยู่ในไหนนะ
ไหนแรงกว่าขนาดไหน
ไหนไหนไหนเจ็ดสามอุ้ย สองอุ้ย
คืออันเนี้ยมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เหมือนแทบจะล้มล้างเหมือนกันนะ
เหรอ
ไม่ผิดตัวอันนี้แบต เจ็ดพัน นะครับถูกถูกถูกตัว คือ ซี พี ยู ตัว จี เก้าเก้า กับตัว หกศูนย์แปดศูนย์ อ่ะ
อ่าฮะ
อ่ะแน่นอนถ้าสมมติเราเราเทียบกันตามสเปคตามเว็บ spec sheet อ่ะตัวเนี้ยมันจะดูเหมือนกับอยู่กับซีรีส์โทรศัพท์มือถือที่จะแพงกว่าตัว จี เก้าเก้า อยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้าเราลองดูดีๆอ่ะ single core พี่ได้ เจ็ดสามหนึ่ง ของเรา เจ็ดเจ็ดแปด
ใช่สูงกว่านี้หน่อย
ใช่ multi core พี่ สองพันยี่สิบสอง
สองพันแปดสิบสามนิดหน่อย
ต่างกัน สองเปอร์เซ็นต์ ป่ะ
เออไม่นี้ไม่น่าคุยเยอะเลยเมื่อกี้
สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ คือมันแทบจะไม่ต่างแล้วกันอ่ะไหนลองดูคะแนน
เออ
จี พี ยู หน่อย
จี พี ยู เอ้ย
History อ่ะ จี พี ยู กดเข้ามา
ปึ๊บ
ตึ๊บ
หนึ่งสี่สองสองอันนั้นอะไรหนึ่งอู้
หนึ่งสี่สามแปด
ใกล้มากอ่ะ
ของพี่กลายเป็นแรงกว่านิดนึง แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไอตัวการ์ดจอในตัวชิป จี พี ยู ของโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มันเป็นสเปคเดียวกันเลย คือ จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง
อ่ะฮะ
ซึ่งพี่ไปลอง test เล่นเกมมา อันนี้พี่ไปลองลอง test มาแล้ว ลองกับเกม Genshin Impact ปรับต่ำสุด แล้วก็ปรับให้เป็น หกสิบ เฟรมเชื่อไหมว่าเล่นลื่นทั้งคู่
อ่ะฮะ หรอ
ใช่เล่นได้เหมือนกันแทบจะไม่มีความต่างเลย คือถามว่ามันมีอาการสะดุดบ้างไหม มีแต่น้อยมาก แต่คือถ้าสะดุดเครื่องนู้นก็สะดุดเหมือนกัน ถ้าไม่สะดุดก็คือเหมือนมันไม่สะดุดเหมือนกัน
อ๋อ
คือเล่นได้เล่นได้แบบเล่นได้เลยคือแทบไม่ต่าง
อ๋อ เท่ากับประสิทธิภาพในการเล่นเกมก็คือพอๆกัน
พอกัน แล้วพี่ไปลองเกม Call of Duty มา
อ๋อเป็นไง
ทั้งทั้งเครื่องเนี้ยทั้งสองเนี้ยปรับเป็นระดับกลางเหมือนกันหมดเลยแล้วก็พี่
อ่ะ
setting ให้แบบเหมือนกันทุกอย่างลองไปเล่นลื่นทั้งคู่
หรอ
ใช่ลื่นทั้งคู่เลย
เป็นไปได้ไม่สะดุดเลยเหรอ
คือสะดุดไหมมันอาจจะมีบ้างนิดๆเนี่ยตามตามคลิปที่ที่ให้ดูนั่นแหละคือมันมันมีนิดเดียวจริงๆแต่เครื่องที่จะมีสะดุดกว่านิดนึงอ่ะจะเป็นตัว Neo มากกว่า
อ่า
เออถ้าพี่เดาก็คือเมื่อกี้เรา test กันมาแล้วนะว่า ซี พี ยู แรงเท่ากันการ์ดจอก็แรงเท่าๆกันมันน่าจะเป็นที่แรม
ใช่ อ่าใช่ใช่เพราะว่าของดีมก็คือแรมสิบสองบวกสิบสอง
อ่า อ่าส่วนเครื่องของพี่เนี่ยมันจะเป็นแรมแปดบวกแปดแทนเออก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้แหละส่วนเรื่องเสียง
อ๋อ
พี่บอกเลยตอนยิงตอนตีมอนตอนอะไรต่างๆเนี่ย
อ่ะ
เสียงดังพอๆกันเสียงดีเหมือนเหมือนกัน
เพราะว่า
เรามีอะไรดีกว่า
ของดีมเหรอดีมก็จะมีระบบเสียง Dolby Atmos ค่ะ
อ่าพี่ก็มีนะ
แบบ High Res
Dolby Atmos
มีด้วยเหรอ
มีเนี่ย Dolby Atmos อ่าแอะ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 มีของพี่มี
อะไรอ่ะ
Dolby Atmos
อ๋อ
อ่าจะบอกอะไรนะ High Res Audio เหรอ
เอาก็มีเหมือนกันนี่นะ
อ๋อพี่ Wireless พี่ก็มีนะ High Res Wireless
เหรออืมก็ต้องมีแหละ <laughs> โอเคโอเค
ใช่มีเหมือนกัน มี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 เหมือนกันหมดก็คือตัวระบบเสียงอ่ะไม่ต่างเริ่มเริ่มสงสัยไหมสรุปว่าทำไม ห้าเจ็ดเก้าเก้า กับ แปดสี่เก้าเก้า
แปดสี่เก้าเก้าเออ
อ่ะหนึ่งเลยถ้าถ้าถ้าที่พี่มองก็คือแรมแปดกับแรมสิบสอง
ใช่
อย่างที่สองก็คือหน้าจอ AMOLED กับหน้าจอ ไอ พี เอส
อ่าอ่าใช่
อ่ะแล้วต่อมาอ่ะพี่ไปลอง test อีกเกมหนึ่งจะเป็นเกม Free Fire อันนี้พี่ก็ปรับ setting ตั้งค่าสูงสุดหมดอันนี้เล่นได้ทั้งคู่หมดเลยลื่นไม่มีปัญหาดังนั้นพี่มองว่าถ้าสมมติใครที่แบบอยากจะหามือถือสักเครื่องหนึ่งเอาไปเล่นเกมอ่ะแล้วไม่ได้เน้นการถ่ายรูปไม่ได้เน้นว่าต้องไปสู้แสงได้พี่ว่า
เออ
Neo ก็จบแล้วนะ
เหรอ
ใช่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะทำไมต้องจ่ายแพงอ่ะ
อ่ะ เออแต่ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไง
แต่แบตพี่ได้ เจ็ดพันนะ
โอเค แบตเจ็ดพัน
เออแบตเจ็ดพันพี่เล่นเกมอย่างน้อยได้นานกว่าเครื่องนั้นยังขั้นต่ำต้องมีครึ่งชั่วโมง
แต่ถ้าแบตหมดเราก็ช็อตไว้นะ
อ้าวแต่ถ้าไม่มีที่ชาร์จพี่ก็เล่นต่อได้นะ
เอ้ยอ่ะเรื่องแบตก็ต้องยอมให้เขาอ่ะ
อ่า อ่ะเรามีอะไรเด่นดีกว่า
อ้าวอ่ะอันนี้เรื่องเกมเราเล่นได้ทั้งคู่เรื่องแบตเราจะสู้ไม่ได้
อ่ะ ไหนดูดีไซน์หน่อยนี้แกะเคสมาหน่อยแกะแกะเคสมาโชว์หน่อย
โอ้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 
นี่พี่อยากจะโชว์เครื่องพี่มากเพราะว่าให้ดูเครื่องพี่สีสวยอันนี้พี่บอกเลยว่าสีแบบสวยงามมากแต่จริงๆมันมีหลายสี
ไหนไหน ไหนขอดูหน่อยข้างหลังสวยอุ้ยสวยเนาะ
นี่ ใช่สวยสวยมากตัว
อ๋อแต่
Neo
ของดีมีไฟ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะมีมีเป้าอ่ะอันนั้นอ่ะ
อ๋ออุ้ยอุ้ยเท่ว่ะ
เออเป็นแบบมินิ
เออ
แอล อี ดี Effect
อ่า
เออก็คือเข้าไปตั้งค่าได้ปรับให้แบบมันแบบเฟี้ยวฟ้าวอย่างนี้
อ่ะเข้าไปในโหมดนะปาร์ตี้
ปาร์ตี้ใช่เข้าไปใน setting แล้วก็เลือกโหมด
อ่ะโหมดเอฟเฟกต์ไฟปาร์ตี้เราสามารถเปิดปิดได้เลย
ใช
นี่ก็แบตหมดเร็วขึ้นอีก
่ อ่ะเออก็จริงนะแต่ว่าอยากขิงไง
<laughs> อ่ะอยากขิงโอเคโอเค
มันเป็นจุดที่เรามีแล้วเขาไม่มีไง
โอเคเครื่องนี้ไม่มีแต่มันก็จะได้เรื่องความเงาความสวยอ่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องกล้องดีกว่า
โอ้
เพราะพี่พูดตรงๆว่าเมื่อกี้กล้องหน้าพี่แปดล้าน
อะ
กล้องหน้าเราสามสิบสองล้านแต่พอ
ใช่
test ออกมา
<laughs> ไม่ต่าง
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เนาะส่วนกล้องหลังของพี่เนี่ยถ้ากล้องหลังของพี่อยู่ห้าสิบล้าน
โอ้ยความละเอียดสูงสุดเหรอ
ใช่ความละเอียดสูงสุดของพี่ห้าสิบล้าน depth สองล้าน
โอ้โห
ส่วนเครื่องนู้น
ครั้งนี้ก็คือ depth สองล้านพอกันแต่ว่าเรื่องของกล้องก็
อ่ะ
<coughs> ร้อยร้อยแปดล้าน
ร้อยแปดล้านแล้วก็ตามราคา
อ้า <laughs>
แต่เราจะไม่คุยตัวเลข
ใช่รอให้ดูลูกกันไปเลยดีกว่าจบจบ
อ่ะขึ้นรูปขึ้นมามันมีความต่างยังไงบ้างเอาคนที่ไปใช้ไปถ่ายมาดีกว่า
อย่างแรกเลยเราลองร้อยแปดล้านก่อนเลยก็
อ่ะ
ก็มีความแบบว่ากังวลว่าร้อยแปดล้านจริงป่าวะมันจะร้อยหลอกๆป่าวะเราก็ลองถ่ายมาแล้วก็ค่อยซูมดูภาพแต่ละนิดแต่ละนิดเราก็จะเป็น
อืม อ่ะ
feel ที่พอซูมปุ๊บเฮ้ยมันเบลอร์ว่ะแต่ว่ารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เอ้า อ๋อ อ๋อโอเคคือซี
รอแป๊บหนึ่ง
พี ยู มันอาจจะไม่ไวในการประมวลผลตอนซูมโอเค
อ่าใช่ใช่แล้วพอลิงซูมลึกไปปุ๊บอยู่ๆภาพมัน process ออกมาคมชัดร้อยแปดล้านของจริง
พี่นึกพี่นึกว่าซูมซูมมาเสร็จปุ๊บไม่ชัดนี่ฮาเลย <laughs> โอเคซูมเข้าไปคือตอนซูมมันจะมีความเบลอร์
อ่ามีต้องใช้ระยะเวลาในการ process หน่อย
อ่าแต่คือคือชัดออกมาเลย
ใช่
แล้วเครื่องนี้อ่ะ
เครื่องนี้เหรอก็ห้าสิบล้านนี่มันก็ประมาณนึงอะไรเงี้ยแต่ถามว่าใช้ทั่วไปคือถ้าเป็นคนที่ใช้งานทั่วไปห้าสิบล้านก็แบบพอแล้วแหละแต่คือเรามันระดับแบบเราเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วไงอะไรเงี้ยเป็นคนที่ชอบเอาภาพแบบไปทำต่ออะไรเงี้ย
อืม อ่า
คือบางคนสงสัยว่าร้อยแปดล้านเอาไปใช้ทำอะไรร้อยแปดล้านนี่คือถ้าเราเอาไปปรับเพิ่มไปปรับแสงปรับอะไรหรือบางทีเราอยากจะ crop บางส่วนอย่างเงี้ยภาพมันก็ยังคงคมชัดอยู่
มันมันจะได้ได้ดีกว่าแต่แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่าอ่าข้อดีของพิกเซลที่เยอะกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการ
ใช่
crop ภาพ
อ่ะฮะ
เช่นสมมุติเราถ่ายไปก่อนแล้วไป crop ตำแหน่งที่เราจะใช้อ่ะมันก็จะได้ภาพที่ชัดกว่าห้าสิบล้านแน่นอนเพราะว่าความชัดมันชัดกว่าเท่าตัวอ่าและทีนี้ถ้าเรื่องของแสง
ใช่ เรื่องของแสงใช่ไหมดิมว่ารู้สึกว่าการจัดการแสงก็คือไปถ่ายเทียบมาสองตัว
อ่าฮะ
ตัวนี้จะทำได้ค่อนข้างดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
เวลาถ่ายย้อนแสงปุ๊บมันก็จะแบบ บางทีบางบางเครื่องเนี่ย เอช ดีอาร์
อ่ะ
จะจัดมากเลย แล้วก็ทำให้ภาพมันแบบดูสีเพี้ยนไป แต่ใน เอชดีอาร์
อ่ะฮะ
มันมีความแบบธรรมชาติอะเหมือนถ่ายมาด้วยกล้องให่ญ่เลยอะไรเงี้ย
อา อ่า
เดี๋ยวลองดูภาพตัวอย่าง
โอเคและการซูมของพี่เครื่องนี้พี่ได้ หนึ่งเอ็กซ์ กับ สองเอ็กซ์
อ๋อ ของดิมได้ หนึ่งเอ็กซ์ กับเอ่อ สามเอ็กซ์
อ๋อจะได้ซูมเยอะกว่าด้วย
ใช่ ได้ซูมมากกว่านะคะ
แหม โอเคโอเคเขาเขาเขาได้ซูมเยอะกว่า
ใช่ แล้วก็สามารถซูมแบบดันได้สูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็กซ์ค่ะใช
สิบเอ็กซ์เลย อ่าขอ่งพี่นี่ได้กี่ X วะลองก่อน สิบเอ็กซ์ เหมือนกันพี่ก็ได้ สิบเอ็กซ์ พี่ได้ สิบเอ็กซ์ เออก็ก็เรียกว่าการซูมแต่สุดท้ายมันก็เป็น optical
โอเคใช่
ดังนั้นถ้าสมมุติ สิบเอ็กซ์ เท่ากันเครื่องนี้ยังไงก็ชัดกว่าอยู่แล้วเพราะว่าด้วยพิกเซ่ลที่เยอะกว่า
ใช ใช่
เรื่องการถ่ายวิดีโอมาดูดีกว่าของพี่เนี่ยพี่ดูแล้วถ่าย สอง เค สามสิบ เฟรมได้
โอ้ ของดิมก็ทำได้คือกัน
<laughs> คือการถ่ายวิดีโอพี่มองว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสเปคกล้องอย่างเดียวแล้วมันจะขึ้นอยู่กับสเปค ซี พี ยู ซึ่ง ซี พี ยู สองเครื่องนี้ multi-thread มันเท่าๆกันเลยดังนั้นการถ่ายวิดีโอก็จะได้ สอง เค
เออ
เหมือนกัน
ใช
เดี๋ยวไป่ดูวิดีโอจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
นี่คือวิดีโอกล้องหลังกับความละเอียด สอง เค สามสิบ เฟรม ถ่ายพร้อมกันเลยทั้งสองเครื่องทั้งตัว Pro แล้วก็ตัว Neo เลย เรื่องของเสียงเรื่องของการกันสั่นเป็นไงทุกคนก็ลองดูแบบเปรียบเทียบได้เลยนะ เพราะว่าเราถ่ายแบบพร้อมกันไม่มีไมค์กันสั่นถือว่า handheld แล้วก็ไม่ได้มีไมค์ built-in แยกด้วย
อ่ะก็เห็นวิดีโอไปแล้วเนาะ
ใช่
ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็สุดที่ ซี พี ยู แหละเพราะต่อให้กล้องมันจะดีกว่าอะไรขนาดไหนก็ตามทีแต่ ซี พี ยู มัน process ได้แค่เท่านี้มันก็จะได้ภาพวิดีโอประมาณเท่านั้นแล้วก็เรื่องไมโครโฟนก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ไม่ได้เน้นในเรื่องวิดีโอมาก
ใช
เน้นใน่ เรื่องของเล่นเกมหรือก็อาจจะเป็นการถ่ายรูปถ้าเป็นเครื่องนี้ก็จะถ่ายรูปดีกว่า
ใช่
อ่ะทีนี้เรามาดูดีไซน์กันหน่อย
โอ
พี่ต้องบอกตรงๆว่าตอนแรกได้รับมาเนี่ยถ้าเรามองผิวเผินอ่ะให้เพื่อนๆลองมองดูกัน
้
เหมือนกันมากเลยนะ
ดูเป๊ะมากแล้วมันก็คือขึ้นว่า หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเท่ากันไงอ่า
ใช่แต่เคสใส่ด้วยกันไม่ได้
ใช่
อ่ะอย่างอันนี้พี่เอาเคสที่เขาแถมมามันจะเป็นแถมเคสใส่ใส่อ่ะเราลองใส่เคสดู
โอเค
ปึ๊บ
ชึบ ชึบ
มันก็จะดูคล้ายกันอยู่ดีคือปุ่มอะไรต่างๆก็อยู่ฝั่งเดียวกันแต่เดี๋ยวพอเราลองสลับเคสมันจะมีคำตอบเลยว่ามันต่างกันนะเออ
เออ มาลองเลย
นี่
เฮ้ย
พี่ใส่ไม่ได้
ของดิมใส่แล้วหลวม
ของพี่ฟิตเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะ เจ็ดพัน มิลลิแอม
อ๋อ
คือน้ำหนักเครื่องต้องบอกเลยนะว่าเครื่องนี้เป็นโทรศัพท์มือถือที่ถือแล้วอ่ะหลับตาเลย <laughs> ให้ให้ทายหลับตาอีกแล้ว <laughs> ต้องบอกตรงๆว่ามันมันพอเดาได้เลยอ่ะพี่ให้แค่ข้างเดียวเลย
เอา ค่ะ อันนี้ อันนี้ เจ็ดพัน มิลลิแอม
ไวขนาดนั้นเลยเหรอคือจับมันรู้เลยใช่คือคือเครื่อง
<laughs> ใช่รู้เลย
เจ็ดพัน มันจะมีน้ำหนักที่เยอะกว่ามันก็จะได้ข้อดีข้อเสียแต่อันนี้ก็ต้องพก power bank ก็หนักกว่าอีก
ใช่ แต่ว่าในมุมนึงอ่ะ ดิมรู้สึกว่าต่อให้มันจะมีความหนักในเรื่องของเรื่องของการเปรียบเทียบ แต่ถ้าเทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
นี่คือ เจ็ดพัน มิลลิแอมที่มันไม่ได้หนักขนาดนั้น
ใช่ เจ็ดพัน ไม่ได้หนักไม่ได้หนักขนาดนั้นผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเหมือนกับคุณใช้โทรศัพท์มือถือแล้วใส่เคสพวกแนว ยู เอ จี
อือฮึ
อะไรประมาณนั้นเออน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณนั้นเลยซึ่งถ้าสมมติคุณใส่เคสแถมเนี้ยมันก็จะไม่แตกต่างนะครับผมไม่ไม่ได้หนักหนักไปแต่ว่าเคสใช้ร่วมกันไม่ได้อันนี้บอกไว้ก่อนเลย
ใช่
เออแต่สิ่งหนึ่งที่อันนี้แอบอิจฉา ของพี่อ่ะจะได้เคสสีใส ส่วนเครื่องนั้นอ่ะถ้าสมมติคุณซื้อโทรศัพท์มือถือสีอะไรก็แล้วแต่มันจะได้เคสเปลี่ยนสีตามสีนั้น อย่างนี้สีดำได้เคสสีเทาเทาดำดำ
อ๋อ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 อันนี้เพิ่งรู้
อ่า แล้วถ้าหน้ากล่องเนี้ยมันจะมีสีเขียวก็จะได้เคสสีเขียว เออ
อ่าอุ้ยสีเขียวก็สวยเนอะอะไรเงี้ยอ้าวสวัสดีค่ะดาเด็ก
ใช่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  <laughs> เออดูยังไงก็เหมือนจริง เหมือนแบบเหมือนมากอ่ะแล้วต่อมาอ่ะเรามาดูดีไซน์ด้านข้างก็จะมีที่สแกนลายนิ้วมือของพี่อ่ะจะสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่มตรงนี้เลยสำหรับตัว Neo
อ่าแต่ของดีมจะสแกนที่ใต้หน้าจอได้เลยนี่ชึบ
อ่ะก็จะมีความแตกต่างกัน
อะไรเงี้ยใช่
เนาะแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ฝั่งเดียวกัน ด้านบนของพี่เนี่ยมันมีรูเหมือนกับมีลำโพงข้างบนด้วย
เออดีมก็มีเหมือนกันนะเห็นปะ
เออ อ่ะแต่เฮ้ยอันนี้มันจะมีความแตกต่างอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ
เขาจะมีไมโครโฟนตัดเสียงรูเนี่ยจะเป็นรูไมโครโฟนตัดเสียง แต่เครื่องพี่ไม่มีไมโครโฟนตัดเสียง
หรอไหนดูซิ
ใช่ อยู่ที่ด้านบนตรงนี้
อ่าแล้วมีอีกรูหนึ่งด้วยอันนี้
อันนี้เป็น ไอ อาร์ ก็คือทำเป็นรีโมท
อ่า
แต่เครื่องนี้ทำไม่ได้
โอเค
นี่แหละว่าจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆคือหลายๆคนเนี่ยแบบเวลาแบบเรียกว่าไงนะซื้อมือถือ
พี่ดูสเปคแล้วมันก็เท่าๆกันเล่นเกมเท่ากันผมก็ซื้อตัวถูกสิ
เออ
เออแต่ถ้าสมมติคุณต้องการใช้พวกเนี้ย อันนี้มันก็จะมีที่ต่างกัน
ดี ใช่มันก็จะมี detail อยู่แต่มันมีอย่างอื่นด้วยนะ
ใช่
อ่ะนี่พลิกมาเลย
ช่องใส่ซิมของพี่รองรับนาโนซิมก็สามารถใส่ได้
ใช่ ใช่ของนี้ก็ใส่ได้แต่ว่าของดีมรองรับ micro เอส ดี ด้วย
อ๋อเพิ่มเมมได้
ใช
ได้เท่าไหร่
่ สูงสุดหนึ่งเท
หนึ่งเทเลย
อันนั้นนั้นแบบนั้นรองรับไหม
ไม่มีช่องให้ใส่อ่าอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเขาเขาเขาเป็นข้อจำกัดอยู่หนึ่งอย่าง
จริงเหรอ
คือไม่สามารถใส่ในส่วนของตัว micro เอส ดี card ได้ แล้วก็ในเรื่องของตัว
อ่า
ROM เนี่ย สองร้อยห้าสิบหก ของพี่ได้ สองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหก เท่ากัน
โอเค
เออก็ก็เท่ากัน ซึ่งถ้าพี่ลองมองดูเนี่ยหลาย ๆ อย่าง ถ้าสมมติมือถือสองเครื่องนี้ถ้าจะเอาไปเล่นเกม
โอ้ยอะไร
พี่ว่าซื้อเครื่องนี้ก็พอ
ใช่
อ่าไม่ไม่ได้มีความแตกต่างในยะสำคัญอะไรขนาดนั้น เพราะได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เรื่องของสีอ่ะอาจจะสู้ไม่ได้ ถ้าสมมติเราคุยกันแค่เรื่องเล่นเกมนะ Neo พอ Neo คือตอบโจทย์จบแล้ว แต่ถ้าเกิดบอกว่าต้องการสีจอสวยด้วย
อืม
ก็น่าจะต้องไปตัว Pro ห้าจี
ใช่ มันจะมีบางคนเหมือนกันที่รู้สึกว่าชอบความจอ AMOLED อะคือยังไงก็อยากแบบอยากได้จอสวยจอ
อืม
AMOLED อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อ่าซึ่งดิมก็รู้สึกว่านี่ก็เป็น choice ที่ดี เพราะว่าราคาไม่ได้แบบต่างกันเยอะมากอะจาก ห้าพันเจ็ดร้อย เป็นอะไร แปดพันสี่ร้อย ใช่ไหมก็จะได้เพิ่มเรื่องของแบบจอเข้ามาอะไรเงี้ยรวมถึงเรื่องของกล้องด้วย
อ่าใช่ใช่
อย่างเราบางทีอยากให้เปรียบเทียบเป็นดีมเองเลยอะไรดีมซื้อมือถือเราก็รู้สึกว่าอยากถ่ายรูปให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าแต่ถ้าอย่างพี่เงี้ยถ้าสมมติพี่ไม่ได้ทำงานสายวงการเนี้ยพี่ก็ไม่รู้จะเอากล้องมาทำอะไร ถ้าสมมติพี่เล่นเกมอย่างเดียวพี่ก็คงเป็น
อ่ะฮะ
Neo ไป อ๋อเรื่องแบตจริงๆ เครื่องนี้พี่แอบอิจฉาอันหนึ่งมันมีฟังก์ชันบายพาสได้
หรอ
ใช่ คือคือต้องบอกเงี้ย การที่คุณจะเอามือถือไปเล่นเกมแล้วเวลาแบตหมดแล้วอยากจะเสียบชาร์จด้วยแล้วเล่นไปด้วยอ่ะ การมีฟังก์ชันบายพาสมันทำให้แบบเขาเรียกแบตมือถืออ่ะไม่เสื่อมเร็ว คือมันจะใช้ไฟแบบไฟเป็นแบบผ่านไปเลยเออดึงไฟจากอะแดปเตอร์เลย
อ่า อ๋อ
แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าอะไรนะเอาไปชาร์จหูฟังได้ด้วย
อ๋อใช่มี reverse charge อะไรอย่างเงี้ย
เออมันมันมันสามารถเหมือนกับชาร์จย้อนกลับได้นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเออก็ลองดูผมมองว่าทั้งคู่ไม่แย่ไม่ขี้ริ้วไม่ไม่ขี้เหร่เลยกับราคา ยิ่งตัวนี้ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า พี่ว่าไม่ไม่แพงแล้วมันได้ลำโพงแบบตัว
ใช่ ดอบี้ด้วยอ่ะมีไฮเลส
อะไรนะ ได้ได้ลำโพง Dolby ได้ลำโพงได้ของแถมอีกเออก็ก็ลองดูแล้วกัน เพราะอันเนี้ยลองรีวิวให้ดูทั้งสองตัว ตอนแรกผมก็สงสัยได้มาสรุปมันต่างกันตรงไหนวะ
นั่นน่ะสิต่างดีไซน์ก็ไม่ต่างแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมี
เออ
detail นิดๆหน่อยๆอ่ะอ่า
ใช่ก็คือกล้องจอ แล้วก็แบตแล้วก็การเพิ่ม
แบต
micro เอส ดี card ตามนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัว Tecno Pova หก Series
อ่าฮะ
ใครอยากได้ไปลองหาดูกันนะครับ รอบหน้าจะมีอะไรมารีวิว รอติดตาม สวัสดีครับ